เอ้า
เอ้ยมาทำอะไรเนี่ย
ฉันก็นั่งเสพบรรยากาศหน้าบ้านไงคะคุณ
บ้านหลังไหนของคุณ
แน่นอนตามมานะจ๊ะคุณซุปคุณมาถึงก่อนฉันนะคุณอดใจไม่ไหวใช่ไหมคะ
อ่ะแน่นอนสิคุณน้ำมนต์
รู้ไหมว่าเราอยู่ที่ไหนก่อนอย่างแรก
อย่าง
หมู่บ้านสราญสิริพหลโยธินสายใหม่นะ บ้านหลังเนี้ยพื้นที่ 90 ตารางวา แล้วเราอยากให้สังเกตมากที่จอดรถเขาจอดได้ 4 คันนะ cover มาให้แบบนี้
ว้าว
รถคุณไม่ต้องตากแดดนะคะ แล้วก็ความอลังการบ้านเดี่ยว 90 ตารางวาสมัยนี้หายากไหมคุณซุปดูพื้นที่ตรงนี้ดิ
ใช่
คุณจะทำสระว่ายน้ำต่อเติมเป็นออฟฟิศหรืออะไรก็ทำได้นะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
แล้วก็อย่าเพิ่งไปแผนขึ้นไปข้างบน เขา renovate มาให้แล้ว
ทำมาแล้วนะทุกคนเฮ้ยคุณน้ำมนต์เห็นบ้านหลังนี้มันอยู่ตรงข้ามกับสวนจริงๆใช่ไหม
มาจ้ะ อ้าวเมื่อ ก้าวเท่านั้นค่ะ จะพาน้องหมาน้องแมวหรือลูกเด็กเล็กแดงไปวิ่งเล่นก็ไม่ต้องกังวลนะ
ที่นี่ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวก่อนที่นี่ราคาเท่าไหร่
เธอมันไม่ถึง 10 ล้าน 9.6 ค่ะ
Oh my god.
9.6 เองเหรอ
ใช่
กี่นอนกี่น้ำเนี่ย
3 นอน 3 น้ำ แต่อยากให้เน้นพื้นที่ เพราะว่าด้านข้างมัน flexible มาก คุณจะทำอะไรก็ เต็มที่ตามสบาย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ให้เรียบร้อยมี
เรียบร้อย
pantry ตรงนี้นะคะ ใหญ่ๆ แล้วที่สำคัญ ครัวด้านหลังตรงนี้ เห็นพื้นที่ครัวตรงนั้นไหม แล้วก็ ทางนี้ค่ะลานซักล้าง แทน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  ไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซันทองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเล็กกลางและใหญ่กันจ้ามาค่ะ ห้องนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นห้องเล็กๆ คุณ เห็นไหมเขาให้ built-in มาแบบนี้เลยนะ
Oh my god.
ชิงชิง อย่างนี้จ้ะแล้วก็ตามมา อันนี้จะมีห้องน้ำแชร์นิดนึง แล้วก็ ตรงข้ามห้องน้ำแชร์ พื้นที่กว้างขวางไหมจ๊ะ กว้างขวางมาก แล้วเราอ่ะอยากให้คุณ มาค่ะ ตามมา แล้วก็ห้อง master ก่อนที่จะไปห้อง master ดูตรงนี้ก่อนจ้ะ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็น walk-in closet ที่กว้างขวางแบบนี้ แล้วก็ห้องน้ำจ้ะ ขนาดว้าวมาก แล้วก็ดูพื้นที่เตียงของเขาตรงนี้นะคะ คุณซุป คุณภาพชีวิตที่คุณคู่ควรนะคะ จิบกาแฟตรงนี้ลูกเด็กเล็กแดงตรงนั้น เลิศเลิศแล้วก็คุณเห็นไหมคะ ตรงนั้นก็คือโรงพยาบาลสินแพทย์แหล่งชุมชน มันต้องมีนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบ KT ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะคะ เราอยากพาทุกคนมาดูบ้านด้วยกันนะ บาย.